สวัสดีค่ะทุกคนตามมาดูนะคะ วันนี้ตีจะพามาทำแกงส้มนะคะ แกงส้มกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกใส่ผักรวมนะคะ ก็จะมีผักบุ้งแล้วก็ดอกกระหล่ำแล้วก็ยอดกระหล่ำหน่อยๆนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เครื่องแกงตำเองค่ะ วัตถุดิบพร้อมนะคะ มีกุ้งหมึกแล้วก็ผักรวม ไปแกงกันเลยจ้า
เครื่องแกงตำไปแล้วนะคะตั้งแต่เช้า เขาว่าอย่าลืมน้ำล้างครกนะคะน้ำล้างครก
เลยน้ำล้างครก
พอเครื่องแกงเดือดเราก็ชิมนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ใส่เกลือน้ำตาลแล้วก็ชูรสนิดหน่อยนะคะ วันนี้เราใส่ ส้มนะคะส้มก็เดี๋ยวส้มควายบ้านเรานะคะแล้วก็ส้มข้าม ชิมก่อนนะว่าอร่อยไหมแล้วก็ค่อยใส่กุ้ง กับหมึกลงไป ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะเดือดอีกทีนึง แล้วก็ปลาหมึกค่ะ เขาว่าแกงส้มปลาหมึกร้อยเรามาดูกันนะคะว่าร้อยจริงไหมนี่เป็นแกงครั้งแรกนะคะ ใส่ผักลงไปจ้าวันนี้ผักเยอะนะคะ เราชอบกินผักนะคะเราใส่ผักเยอะ
ตามด้วยผักบุ้งนะคะ ผักเดือดแล้วนะคะผักกาสุกแล้ว เดี๋ยวเราชิมเครื่องชิมแกงอีกทีนึงนะคะว่าถึงไหนบางแล้วอ่อนเกลือนะคะ เติมเกลือไปนิดนึงก็เป็นอันว่าเซตนะคะ อย่าห้อมขาดค่ะ แกงส้มกับข้าวร้อนๆนะคะ มาเลยค่ะทุกคนร้อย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  มาค่ะไอ้บ้าวาวันนี้กินแกงส้มลาวแก <laughs> เฮ้ย นึกว่าอยู่กับคนไทยก็เรียกฝรั่งว่ำไปเลยค่ะไม่พอค่ะไม่พอ จัดยกถ้วยเลยค่ะแล้วก็โรยด้วยปลาชิงชังนิดนึง ไอ้ยาน่าร่อย
อร่อย อร่อยมากๆ
ขอบคุณค่ะ
โทกใจบ่าวมากๆเลยพี่น้องเอ้ย
นึกว่าแกงจืดนะคะแกงส้ม พริกแกงแบบบ้านเรานะคะเนี่ย ร้อยไม้ร้อยไม้
อร่อยมากๆ